เรื่องที่จะบอกต่อไป อยากแนะนำมรรควิธีที่ง่ายๆเห็นเล่มใหญ่ๆอย่างนี้นะเดี๋ยวจะว่าให้ไปรู้ทั้งหมดเหรอไม่จำเป็น คำพระ ຕະຖາຄົດ เนี่ย รู้น้อยๆสั้นๆก็พอแล้วพระองค์บอกว่ารู้ธรรมะของพระองค์เพียงบทเดียวแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็เป็นพหูสูตรแล้วจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน โยมรู้แค่ว่าละนันทิจิตหลุดพ้น แค่นี้พอละ นี่อาตมาขึ้นไว้ในมรรควิธีที่ง่ายละนันทิละความเพลินจิตหลุดพ้นได้เลย พระองค์ตรัสว่านันทิขยาราคะขโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทินันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลินและราคะคือความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี แค่โยมละความเพลิน จิตก็หลุดพ้นได้เลย ละความเพลินในอะไรในการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสอาหาร สัมผัสทางกายรู้อารมณ์ด้วยใจ ทุกอายตนะ รับรู้มาแล้วพยายามละความเพลิน อย่าไหลตามไปยาวพยายามตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะตั้งไว้ซึ่งความเป็นปัจจุบัน กายคตาสติคือวิหารธรรมของเรา มีอะไรบ้างเช่นลมหายใจเข้าออกที่เรียกว่าอานาปานสติรู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถรู้การทำงานที่ทำในปัจจุบันนะที่พระองค์ตรัสกับพระนนท์เป็นอนุสติฐานที่6จิตอธิษฐานการงานอย่างนี้ ทำแค่นี้เราก็ทำได้เชื่อมทั้งวันแล้ว นะเพราะนั้นรู้แค่นี้ไม่ต้องรู้เยอะก็ได้เพียงพอแล้วเพราะพระองค์บอกว่าอานาปานสติ แค่ชั่วลัดนิ้วมือเดียวเธอเจริญแค่ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็มีคุณประโยชน์มากมายมหาศาลแล้วนะชื่อว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานแล้วชื่อว่าทำตามคำสอนของพระศาสดาแล้วจะป่วยกล่าวไปยายถึงเมื่อทำให้มากเจริญให้มากเล่า เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการพ้นทุกข์เราหยิบมรรควิธีง่ายๆของพระเจ้าที่ทรงแนะนำเอาไว้ละนันทิคือความเพลินอานาปานสติกายคตาสติ สติปัฏฐานสี่ ตรงนี้ก็บอกสอนไม่มาก สติปัฏฐานสี่เนี่ยพระเจ้าสอนกับคนที่ใกล้จะตายเลย เจอภิกษุใกล้จะตายพระเจ้าตรัสว่า เธอจงมีสติสัมปชัญญะรอคอยการตายทำแค่นี้นั้นเวลาโยมมีญาติพี่น้องใกล้จะตาย เอาตรงนี้ไปสอนเลยสอนอย่างผู้เจ้ามันก๊อปปี้ผู้เจ้าคำผู้เจ้าไปเลยแม่แม่แม่จงมีสติสัมปชัญญะรอคอยการตาย <laughs> เดี๋ยวแม่บอกลูกแม่ยังไม่ตายนะ บอกไม่เป็นไรแม่เตรียมตัวไว้ก่อนมรณานุสติ นึกถึงความตายบ่อยๆไม่ใช่ว่าตายเร็วตายไวนะกับจะเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ที่ส่งจิตออกนอกนี่ ล่อนเล่ไปเรื่อยๆไปในอดีตอนาคตนะไปที่สุขทุกข์นี่เรียกว่าผู้ไม่สำรวมอินทรีย์ผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาท ผู้สำรวมอินทรีย์สำรวมจิตอยู่กับกายคือผู้ไม่ประมาท เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามสำรวมจิตอยู่กับกายของเราเข้าไว้ รู้ลมหายใจเข้าไว้ถ้าทำงานรู้งานในปัจจุบันกวาดบ้านรู้กวาดบ้านขับรถรู้ขับรถนั่งเรียนหนังสือตั้งใจเรียนนะทำอะไรก็ตั้งใจทำในกิจการงานนั้นๆถ้าเคลื่อนไหวริบทรู้ตามการเคลื่อนไหว นะทำแค่นี้มันจะเชื่อมกันไปได้ตลอด จนกระทั่งถึงเวลานอนเลยนอนแล้วทำอย่างไร พระองค์บอกว่าก่อนนอนให้เราตั้งจิตว่าจิตเราจะไม่ไหลไปกับอกุศลทั้งปวงแล้วน้อมจิตไปเพื่อการหลับ ทำแค่นี้ ตื่นมาแล้วทำอย่างไรตื่นมาแล้วพระเจ้าก็ให้เดินจงกรมสลับนั่งสมาธิมาเรื่อยๆฝึกสติเลย นั้นไม่ต้องไปนึกถึงอะไร นะมีสติสัมปชัญญะแล้วมีสติสัมปชัญญะทำอย่างไรพระเจ้าก็สอนสติปัฏฐานสี่เลยเช่น กายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็รู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเอง ต้องบอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะนั้นขณะที่เรารู้ลมเข้าลมออกแค่นี้ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสติมีสัมปชัญญะนำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้แล้ว แค่นี้เองแค่รู้ลมหายใจเข้าออกเรื่อยๆ นะหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ลำงับ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตตสังขารคือการปรุงแต่งของจิตแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับหยุดการปรุงแต่งของจิตอย่าให้จิตมันปรุงไปเรื่อย แล้วมารู้ลมหายใจเข้าออกทำแค่นี้ใครเจริญอานาปานสติให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่มีอมตะเป็นปริโยสารคือมีความไม่ตายเป็นที่สุด ผลที่เขาหวังได้สองอย่างในปัจจุบันคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีบุคคล เห็นไหม นี่คืออานิสงส์ของอานาปานสติมีมากมายเหลือเกินผู้เจ้าตรัสอานิสงส์ไว้มากที่สุดในการทำอานาปานสติกับกายคตาสติคู่กัน ทีนี้เราทราบวิธีที่ง่ายๆแล้วละความเพลินตั้งจิตอยู่กับกาย จบละแค่นี้รู้แค่นี้ เข้านิพพานได้แล้วทำไปเรื่อยๆต้องการความแตกฉานศึกษาในนี้อ่านในนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเป้าหมายของเราที่เราต้องได้คืออะไร ที่เราต้องได้ที่เราปฏิบัติไปแล้วต้องได้เป้าหมายในชีวิต นิพพาน เอาบันไดขั้นแรกก่อนอะไรดี โสดาบันก่อนตายต้องเอาให้ได้โสดาบัน ถ้าโยมได้โสดาบัน อีกไม่เกิน7ชาติโยมได้นิพพานแน่นอน พระเจ้าประกัน7ชาติ โยมเดินทางมาเป็นล้านล้านชาติเป็นกัปเป็นอสงไขยอีก7ชาติไม่ไกลนะ <laughs> นั้นแตะโสดาบันให้ได้ก่อนแตะโสดาบันให้ได้ ไม่มีภพที่8สำหรับโสดาบัน โสดาบันเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อมไม่เสื่อมแล้วโสดาบันมีธรรมไม่เสื่อมแล้ว ทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำนี่คือฐานะของความเป็นโสดาบัน ไม่ไปเกิดในอบาย โสดาบันไม่ต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกแล้ว7ชาติที่เกิดตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไป ถ้าไปเป็นโสดาบันประเภท7ชาติจะวนเกิดในเทวดาและมนุษย์นะ7ชาติ ถ้าไปเป็นโสดาบันประเภท 2-3 ชาติจะเกิดเฉพาะภพมนุษย์ ถ้าเป็นโสดาบันประเภทหนึ่งชาติ จะเกิดเฉพาะภพมนุษย์อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพยายามทำให้ได้โสดาบันโสดาบันยากไหม ยากไหมยากนะมาดูคุณสมบัติไหม ยากง่ายต้องดูคุณสมบัติกันก่อนเดี๋ยวเราไปจินตนาการกันเองว่าโอ้ยโสดาบันมันยากนะ บอกถามยากง่ายดูจากอะไรบอกคิดเอาเองไม่ใช่อย่าคิดเอง ธรรมะพุทธเจ้าอย่าคิดเอง มีคำตอบไปหมดไปดูคุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันบุคคลนะโสดาบันจะต้องมีคุณธรรมอย่างไรบ้าง พุทธเจ้าบอกว่า สารีบุตรเธอรู้ไหมฆราวาสที่นั่งอยู่เนี่ยคนไหนเป็นโสดาบัน ใครรู้บ้าง คนไหนเป็นโสดาบัน วัดอย่างไร พระสารีบุตรก็ทูลให้พระเจ้าตอบ พระเจ้าก็บอกว่า สารีบุตรดูอย่างนี้ ฆราวาสที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าคนไหนนะพ้นจากภัยเวร5ประการนี่ได้เป็นหนึ่งละ ภัยเวร5ประการคืออะไรศีลห้า แค่นั้นเองนี่เห็นไหมโยมศีล8แล้วนี่เลยแล้วมั้งนี่ใช่ไหม กะดีๆนะนี่ได้ไปแล้วหนึ่งนะนี่ใช่ไหมสบายๆหมูไหมศีลห้าหมูใช่ไหม1วันยังทำได้ทำไม7วันเดือนหนึ่งจะทำไม่ได้ใช่ไหม เพราะนั้นรักษาให้ดีศีลห้าได้ไปแล้ว อย่างที่สองคืออะไรบอกสารีบุตร เขามี ธรรมะ4ประการ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวมีศีลนั้นเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย สี่อย่างนี้เรียกโสตาปฏิยังคสีองคุณของความเป็นโสดาบัน4ประการ เลื่อมใสอย่างไร ก็นี่ไงไปดูที่แก้กรรมยังไงบ้างไปวิ่งหานอนในโรงวิ่งทำโน่นทำนี่กันสารพัดใช่ไหม แต่มีใครมาแก้กรรมอย่าง TATHAKOT บ้างไม่มีเลยใช่ไหมนี่ยังสงสัยยังเคลือบแคลงว่า TATHAKOT ไม่เก่งจริง อาจจะ คนนี้มันคงจะบอกได้เก่งกว่านะสงสัยความรู้ตรงนี้ผู้เจ้าลืมบอกเอาไว้อย่างนี้ไม่มี นะ นั้นเราถึงถามว่าแก้กรรมเนี่ยใครรู้จริงพระศาสดารู้จริงนะช่วยเดินตาม การแก้กรรมอย่างพระพุทธเจ้าแล้วเราจะแก้กรรมได้จริงนะไม่ถูกเขาหลอกลวงไปเรื่อยๆหรือบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหลอกหรอกแต่เขารู้ผิดหรือเขารู้ไม่จริง อันนี้ก็หลากหลายนะแล้วแต่เจตนาของผู้นั้น ด้วยสองคุณสมบัตินี้พระองค์บอกว่าถ้าหวังจะพยากรณ์ก็ให้ ผู้นั้นพยากรณ์ตนและตนนั้นแหละว่าเป็นพระโสดาบันแล้ว นัยยะอื่นมีไหมมีถามพระสารีบุตรอีกสารีบุตรใครกันนะคือโสดาบันคราวนี้พระสารีบุตรตอบ ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์8มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นชื่อว่า โสดาบัน ผู้เจ้าฟังแล้ว รับรองไหม รับรองด้วยการทวนคำพูดพระสารีบุตรหมดเลย บอกตถาคตก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกัน ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์8มีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นชื่อว่าโสดาบัน เห็นนะบางคราวพระสารีบุตรก็พูดได้ดีได้เก่งผู้เจ้ารับรองบางคราวก็โดนตำหนินะบางคราวคิดมาก็ถูกว่าบ้างละเพราะนั้นในความเป็นสาวกพลาดได้หมด อย่างนี้ยกตัวอย่างให้ดูนัยยะอื่นมีอะไรอีกที่ง่ายกว่านี้อีกนะที่ง่ายกว่านี้อีกเรียกสัทธานุสาลีกับธรรมานุสาลี สัทธานุสาลีเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเธอมีความเชื่อมีจิตน้อมไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง แค่นี้เอง นี่สัทธานุสาลีนี่โสดาปัตติมรรค ผู้เดินเข้าสู่หนทางและ เดินบนมรรคและแต่ยังไม่ได้ผลของความเป็นโสดาปัตติผล บุคคลผู้นี้เนี่ยผู้เจ้าบอกว่า จิตของเขาเนี่ยก้าวเข้าสู่สัมมตนิยามคือระบบแห่งความถูกต้อง ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ควรที่จะทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก่อนตายได้โสดาปัตติผลแน่นอน อย่างนี้ อีกกลุ่มหนึ่งขยับขึ้นมาสูงอีกนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันกลุ่มโสดาปัตติมรรคคือธรรมานุสาลี ธรรม6ประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสาลีจิตก้าวเข้าสู่สัมมตานิยามเหมือนกันระบบแห่งความถูกต้องก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรม ที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ควรที่จะตายหรือทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล <coughs> นี่สัทธานุสาลีธรรมานุสาลีนี่ก็คือโสดาปัตติมรรคอีกเช่นกัน เห็นไหมต้องวิ่งไปเห็นนรกสวรรค์ทำอิทธิปาฏิหาริย์อะไรได้ไหมไม่ต้องเลยธรรมดาธรรมดาแต่พ้นแล้วจากความแก่เจ็บตาย นะอีกไม่เกิน7ชาติได้เป็นพระอรหันต์เข้าถึงมรรคผลนิพพานแน่นอน เพราะนั้นเห็นไหมไม่ยากนะไม่ยากเกินไป ศีลห้าเราค่อยๆทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วทำใจของเราไม่ให้หวั่นไหว ไม่ให้หวั่นไหวในพระรัตนตรัย ขับรถไปเจอศาลเพียงตาผูกต้นไม้ผูกผ้าสามสีก็บีบแตรกันเนี่ยปิ้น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 ปันไปตลอดทางเลยรถคันนั้นบีบเราก็บีบบ้างกันพลาดนะเอามันหมดนะเผื่อเหนียวไว้ก่อน มันหวาดเสียว เรียกว่าความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิต เพราะนั้นความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิตในระดับแบบเนี้ยหมดไปเมื่อไหร่เนี่ยนั่นน่ะโสดาบันบุคคล วันนี้ออกจากบ้านไม่ห้อยผ้ามาเสียวไหม สวยแล้วคราวนี้ <laughs> แหมห้อยทุกวันเลยวันนี้ไม่ห้อย เอาความหวังเอาชีวิตของเราทุกอย่างเนี่ยฝากไว้กับวัตถุก้อนหนึ่งหมดเลย ขาดความเชื่อมั่นในกรรมไม่เชื่อมั่นในกรรมเห็นไหม โสดาบันมั่นคงในกรรม และรู้หลักของกรรมอย่างถูกต้องด้วย ว่ากรรมเนี่ยไม่มีใครบันดาลนะ ใครคิดว่า มีใครบันดาลมีผู้นั้นผู้นี้มีผู้อื่นบันดาลกรรม หรือทำให้ความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยผิดแล้ว เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างที่หนึ่งที่โสดาบันจะต้องละได้ มิจฉาทิฏฐิสี่อย่างที่โสดาบันจะต้องละหนึ่งคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลผู้อื่นจะเป็นอิศวรพรหมเทวดาผีสางนางไม้นี่ หรืออย่างที่สองคิดว่าตนเองบันดาลหรืออย่างที่สามคิดว่าทั้งตนเองและผู้อื่น หรืออย่างที่สี่คิดว่าเกิดขึ้นมาเองลอยๆปราศจากเหตุผล สี่ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโสดาบันไม่สนใจ นะเชื่อมั่นว่ากรรมนั้นเกิดจากเหตุปัจจัย และเหตุปัจจัยของกรรมนั้นก็คือผัสสะ การกระทบกันของตาหูจมูกลิ้นกายใจกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ กระทบแล้วทำตามหรือเปล่าล่ะ กระแสอาการของจิตเดินไปเนี่ยนะ ตาไปเห็นแหวนเพชรนี่ขโมยซะหน่อยดีไหมเนี่ยกรรมเกิดแล้วเห็นไหมผัสสะกระทบปุ๊บเกิดการปรุงแต่งปุ๊บนี่ทำตามไหมอกุศลกรรมเกิดแล้วทำตามไหม หรือมีกำลังหักห้ามได้ อกุศลเกิดขึ้นมาพระเจ้าให้ทำอย่างไร ให้เธอถ่ายถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดไปทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกนั้น เห็นไหมโยนทิ้งไปโยนทิ้งโยนทิ้งอย่าเลี้ยงอกุศลเอาไว้ใช่ไหมเปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนบุรุษที่มีไฟที่ลุกไหม้โพลงอยู่ที่เสื้อผ้า หรือไหม้ผมบนศีรษะเธอจะต้องทำอย่างไรรีบดับไฟนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ใช่ไหมฉันใดก็ฉันนั้นพระเจ้าบอกว่า อกุศลเกิดขึ้นในจิตของเธอ เธอต้องรีบดับให้ไวที่สุด เพราะฉะนั้นอกุศลกรรมเกิดขึ้นแล้วกรรมคือการกระทำที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นแล้วในใจรีบทิ้งให้ไวนะ และใจมีผลมากด้วยนะกรรมทางใจนี่มีผลมากกว่ากายและวาจา มีคนถามพระพุทธเจ้านะว่า กรรมมีกี่แบบพระเจ้าก็บอกเนี่ยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างไหนแรงที่สุดพระเจ้าบอกมโนกรรม เขาทวนพระเจ้าทีท่านว่ามโนกรรมแน่นะพระเจ้าบอกใช่มโนกรรม ถึงกายวาจาโยมยังไม่ได้ทำนะ แต่ถ้าจิตไปเกาะอกุศลแล้วโยมตายไปในขณะนั้นนั่นคืออัตภาพใหม่ภายหน้าของโยมทันที เพราะนั้นมันตัวมโนกรรมเป็นตัวส่งผลทันทีเลย เรายังไม่ตายมันก็เป็นแค่ความคิดนะถ้าเราตายปั้งเรียบร้อยเลยอัตภาพตรงนั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีนี่ นั้นพระเจ้าจึงบอกว่าเมื่ออกุศลเกิดขึ้นแล้วเธอต้องรีบทิ้งให้ไวเพราะนั่นเรากำลังไหลลงไปในหลุมฐานเพลิงแล้วนะ ลงไปในอกุศลอบายทุคติวินิบาตแล้ว นั้นให้ระวังอกุศลในจิต เกิดแล้วให้รีบปล่อยรีบวางละนันทิให้ไวที่สุด ไวขนาดไหนพระ ตถาคตชม กระพริบตาเดียว โกรธมาปั๊บนี่โยมกระพริบตาเดียวหมดไหม สงสัยจะไม่หมดนะเลี้ยงไปคืนเนาะ มันยากเหมือนกันเนาะ แต่ยากก็ต้องทำ หลักการมันคืออย่างนั้น ว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ยก็คือ กระพริบตาเดียวต้องให้อกุศลกรรมนั้นดับไปหมดไปให้ได้ หรือเหมือนหยดน้ำหยดในกระทะร้อนๆฟ้าบเดียวต้องหายไป ดีใจมาก็เช่นกันนะ ถ้าเราติดดีก็ติดชั่วเหมือนกัน นะอารมณ์ดีเกิดขึ้นมาเนี่ยก็พยายามวางให้ไวตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ไม่งั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจมันจะฉุดเราออกไป ที่พระเจ้าบอกว่าถ้าเธอไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติเนี่ย ตาจะฉุดภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงจมูกจะฉุดเอาภิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดม กลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงแม้มันตรงเลยนะ อาตมาบวชมาใหม่ๆไปเดินบิณฑบาต ก็มีบ้านชาวไร่ชาวนาแถวนั้นเขาก็เปิดเพลงเปิดวิทยุหูมันก็ไปฟังเนี่ย หูมันฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟัง <laughs> เพลงก็ลอยมาตามลมหูก็ลอยไปหาเสียงเหมือนกันโอ้เบิร์ดธงชัยไว้ให้นี่ <laughs> นะแค่นั้นไม่พอนะมันก็ควบคุมอายนะของเราสาวเท้าให้ช้าลงนิดจะได้ฟังเพลงให้จบเดี๋ยวจะเดินเลยบ้านนี้ไปใช่ไหม เนี่ยมันสั่งกายสั่งอะไรหมดเลยนะ นั่นนี่แหละนะเราลืมกายคตาสติไม่ดึงจิตกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกเห็นไหม มันจะดึงไปหมดนะ ตาก็ดึงไปหูดึงไป จมูกดึงไปเหมือนกันเราเดินไปตามห้างนะจมูกมันก็จะดึงเราเหมือนกันนะ ไปตามศูนย์อาหารกลิ่นนี้หอม <laughs> ลากขาเข้าไปหาร้านค้าตรงนี้ใช่ไหมเหมือนกัน พยายามตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ แต่ทีนี้ไอ้อาหารนี่มันต้องกินเนี่ยไม่กินมันก็ตายเนี่ยโยมบอกเอาอาหารต้องกินเนี่ยจะทำยังไงจะไม่กินหรือไง กินได้ จะกินของอร่อยได้ไหมได้กินของอร่อยก็ได้ไม่ต้องเลือกกิน อุจจาระปัสสาวะหรืออะไรนะ <laughs> โยมจะกินของอร่อยก็กินไป แต่พระเจ้าสอนเรื่องกินอย่างไรง่ายๆโภชเนมตัญญุตากินพอดี แค่นี้เองโยมอยากกินของอร่อยก็กินไปแต่แค่กินพอดีนี่โยมได้ ฝึก อดกลั้นต่อความอยากแล้วนะ พอเรากินของอร่อยเรามักจะเกินพอดีนะ มักจะเติมอัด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 เข้าไปเรื่อยจนเกิดทุกขเวทนาใหม่คืออิ่มจนอึดอัด ใช่ไหม พระเจ้าจึงบอกว่ากินพอดีกินอย่างไรให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเต็มแล้วไปเติมอีกเล็กน้อยนะ พยายามให้มันพร่องเล็กน้อย นี่คือกินพอดีของพระเจ้า ให้มันมีพื้นที่ได้ย่อยบ้างคุกคิกคุกคิกบ้างนะไม่ใช่อัดกันแน่นเลยใช่ไหมแล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อนะเกิดทุกขเวทนาใหม่ขึ้น เห็นไหมว่าพระเจ้าสอนหมด สอนละเอียดละออ แม้แต่การเข้าห้องน้ำห้องส้วมผู้เจ้าก็ยังสอนอย่าทำสกปรกให้รักษาความสะอาดอย่าทำเสียงดัง อย่าเบ่งแรง บอกด้วยนะเนี่ยอย่าเบ่งแรงเดี๋ยวลิขิตดวงอย่ากินนะเนี่ย อย่าทำอย่างอื่นไปพลางอุจจาระไปพลาง เดี๋ยวนี้ save เวลากันจังเลยนะแปรงฟันด้วยถ่ายไปด้วยอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วยเผลอๆดูทีวีไปอีกฟังวิทยุไปด้วยโอ้โหโทรศัพท์อีกเอาหมดเลยนะนี่สารพัด save เวลาจังเลย เพราะฉะนั้นเราพยายาม ทำอย่างที่พระเจ้าสอนนี่แหละที่พึ่งของเราในอนาคต เราต้องพึ่งพุทธวจนะ ที่พึ่งอะไรไม่มีก็ตาม พ่อตายแม่ตายไปแล้วพึ่งใครอะเนี่ย พึ่งพระพุทธเจ้า ใช่ไหม ใครยังไม่เหลือตัวคนเดียวอาจจะยังไม่รู้เนาะ ใครที่พ่อตายแม่ตายไปแล้วก็คงจะรู้สึกบ้าง ดูมันโล่งๆชอบคน <laughs> ใช่ไหมอันนั้นหาใครเป็นที่พึ่งล่ะไม่มีใครเป็นที่ปรึกษาเราแล้วนะ เราไปปรึกษาเพื่อนให้เพื่อนมันจะหวังดีกับเราเปล่าวะเนี่ย เราไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ให้มันจะหวังดีกับเราเปล่ามันจะกอบโกยผลประโยชน์เราหรือเปล่ามันจะแกล้งเราหรือเปล่าเราจะรู้ได้ยังไงเราจะเอาใครเป็นที่พึ่ง ใครคือที่พึ่งที่ดีที่สุด นะ พระเจ้าตรัสไว้กับพระอานนท์คราวนั้นเนี่ยพระอานนท์ก็พึ่งพระสารีบุตร คอยสอบถามธรรมะพระสารีบุตรอยู่เรื่อยพอพระสารีบุตรปรินิพพานพระอานนท์ก็ร้องไห้เสียใจ พระเจ้าเลยเรียกพระอานนท์มาอ้าวอานนท์ สารีบุตรเอาศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ติดตัวไปด้วยหรือเปล่าบอกไม่ใช่ไหมอ้าวไปร้องไห้ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ตถาคตบอกแล้วมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาก็เลยสอนพระอานนท์ว่าในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ โยมต้องพึ่งตนและพึ่งธรรมะตัวเราเองนี่แหละ จะเป็นที่พึ่งของตัวเราเองโดยอาศัยธรรมะเป็นที่พึ่งธรรมะของใครของพระ ตถาคตพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น ถึง ใครจะไม่อยู่ก็ตามใครจะไม่มีก็ตามนะพ่อแม่ไม่อยู่ นะคุณปู่คุณอาคุณตาคุณยายที่เคยอุปการะเลี้ยงดูเรา จะสูญหายตายจากไป ตามกฎแห่งธรรมชาติก็ตาม เราก็ต้องมีธรรมะเราต้อง พึ่งธรรมปกครองโดยธรรมเรามีลูกมีหลานเราก็ต้องปกครองลูกหลานโดยธรรม และ ชีวิตเราจะอยู่ต่อไปได้ชีวิตเราอยู่ได้ครอบครัวก็อยู่ได้ครอบครัวอยู่ได้สังคมก็อยู่ได้สังคมอยู่ได้ประเทศชาติก็อยู่ได้ ประเทศชาติจะอยู่ได้ด้วยธรรมะด้วยอยู่ได้อย่างดีและถ้าสังคมมีธรรมะที่เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ สังคมจะมีแต่ความสมัครสมานชื่นบาน บันเทิงต่อกัน มีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดุจน้ำนมกับน้ำ เพราะอะไรสถานที่ใดหมู่ชนใด หมู่ชนนั้นเข้ากันได้โดยไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งพระตถาคตบอกว่าท่านเชื่อมั่นได้เลยว่า ชนเหล่านั้นเนี่ยมีการทิ้งความคิดในทางอกุศลอยู่ตลอดเวลา เรียกว่า ชนเหล่านั้นเจริญสัมมาสังกัปปะ เป็นมรรควิธีที่ไร้รูปแบบมากง่าย นั้นมรรควิธีง่ายๆผู้เจ้าบอกสอนไว้เยอะแยะ โยมเจริญสัมมาสังกัปปะเนี่ย ที่ไหนก็ได้ นะที่บ้านก็ได้ที่ทำงานก็ได้ที่วัดก็ได้ เวลาไหนก็ได้ นอนอยู่ก็ได้ ภิกษุแม้นอนอยู่ แต่ถ้าเธอนั้นทิ้งความคิด อกุศลอยู่ตลอดเวลาก็ชื่อว่าภิกษุนั้นปรารภความเพียรเผากิเลสอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน เห็นไหม เห็นเขานอนก็ดูถูกไม่ได้นะ เขาอาจจะกำลังปรารภความเพียรก็ได้ เพราะฉะนั้นอิริยาบถใดก็ตาม ให้เรา มีสติสัมปชัญญะทิ้งอกุศลอยู่ตลอดเวลาแล้วนอกจากตัวเราเองจะได้มรรคผลนิพพานแล้ว สังคมยังสงบสุขด้วย อีกธรรมะหนึ่งเพื่อความสงบสุขของสังคม เคยมีจอมเทพถามพระ ตถาคตว่า เหตุใด สัตว์ทั้งหลายจึงทะเลาะเบาะแว้งกัน ยักษ์นาคคนธรรพ์อสูรเทวดามนุษย์ทะเลาะกันหมดเลย มันเป็นเพราะอะไร มันไม่ใช่แต่มนุษย์อย่างเดียวนะที่มีการลบลาฆ่าฟันตีรันฟันแทงกัน ภพภูมิอื่นก็มี พระเจ้าตอบว่า อิจฉาและมัจฉริยะอิจฉาหรืออิจฉาและมัจฉริยะ ความอิจฉาและความตระหนี่ เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะกัน จอมเทพก็ถามต่อไปว่าแล้วความอิจฉาและความตระหนี่เกิดมาจากอะไรเป็นสาเหตุ พระ ตถาคตตอบว่าเกิดมาจาก สิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รัก โยมรักอะไรชอบอะไร นั่นแหละ มันจะสร้าง การอิจฉาและตระหนี่เกิดขึ้น เพราะนั้นเวลาเราเกิดความพอใจไม่พอใจ เราต้องรีบทิ้งรีบวางรีบปล่อยวางอุเบกขาเพื่อไม่ให้ จิตมันเดินไปสู่ความอิจฉาและความตระหนี่ เพราะฉะนั้นตัวความพอใจ ตัวฉันทะจะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ เวลาเรามี ตัณหาความอยากมีความพอใจเกิดขึ้น เมื่อมีความพอใจเกิดขึ้นจะเกิดความอยากเกิดขึ้นเมื่อความอยากเกิดขึ้นจะเกิดอะไรเกิดการแสวงหามีการได้ปลงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจสยบโมเมาจับอกจับใจเกิดการตระหนี่เกิดการหวงกั้น และมีเรื่องราวเกิดจากการหวงกั้นขึ้นมา คือการใช้อาวุธมีคมไม่มีคม การดุด่าว่ากล่าวการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึงกูกูนะบาปอกุศลเป็นอเนกก็เกิดขึ้น อย่างนี้ นี่คือธรรมะ หลักๆสองอย่าง นะที่จะเป็นไปเพื่อความสมัครสมานสามัคคีของสังคม ของครอบครัว นะเพราะนั้นเรามันเจริญสัมมาสังกัปปะทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดการพยาบาทเบียดเบียนนี่คืออกุศลที่พระเจ้าตรัสไว้ แล้วละความตนี ละความอิจฉาซะ เกิดความหมั่นไส้เพื่อนร่วมงานขึ้นมานะเอ๊ะ เขาจะทำงานแซงหน้าเราหรือเปล่าเนี่ยเริ่มอิจฉาแล้วก็โยนความคิดนี้ทิ้งซะ เกิดความรักหวงแหนในวัตถุข้าวของเกิดความตนีก็พยายามปล่อยวางซะว่าไอ้วัตถุข้าวของตรงนี้ก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดานะ เป็นธรรมดาของมัน นั้นอาการในจิตเหล่านี้เราต้องคอยสังเกตจิตตัวเราตลอดดูจิตตัวเรา สังเกตอารมณ์ของเรา นี่คือหลักการนะแล้วก็ฝึกทำไป ละไปวางไปทำไปละไปวางไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันสม่ำเสมอ ทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ระลึกได้ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น จนกระทั่งดีขนาดไหนผู้เจ้าชมกระพริบตาเดียว เพราะนั้นเป้าหมายของเรานะทิ้งอารมณ์ให้ได้เร็วเท่ากับพริบตาโสดาบัน นะมรรควิธีละนันทิสัมมาสังกัปปะทิ้งอกุศลอานาปารู้ลมหายใจเข้าออกพวกนี้ ทำให้มากเจริญให้มาก